สวัสดีครับ เอาวันนี้จะพามาเปิดไฟล่อแมลง แมงกีซอน อากาศวันนี้ก็เย็นๆนะครับ พอดีมีโอกาสกลับบ้าน ก็เลยมาเปิดไฟลองดู ลองของ พอดีก็ได้ของมาใหม่ด้วย สั่งมาใหม่ มีฮอน มีขยาย ขยายรุ่นนี้ ขยายตัวนี้ แฟลชไดรฟ์เสียงแมงกีซอน ตัวนี้โหลดมาเอง ข้างล่างกะละมัง ตรงนี้เป็นหลอดไฟ ไฟนีออน ไฟขาวธรรมดา ข้างบนเป็นไฟโซลาร์เซลล์ สีม่วง ไฟล่อแมงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ ก็ต่อดึงปลั๊กไฟมา จากปั๊มน้ำ เรามาเปิดดู นี่ ไฟติดแล้ว เปิดไฟล่อแมงก่อน ติด ทำไมไม่ติด ติดสิจ๊ะ อ่ะ ติดแล้ว นี่ นี่ล่อแมลง แค่นี้ ตอนนี้ก็ประมาณสัก จะหกโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ำๆสักหน่อยหนึ่งสักทุ่มหนึ่ง ติดตามชมกันนะครับ ครับ มาเบิ่งกันครับ รอบนี้ก็ ทุ่มกว่าละ พอดีไฟดับ ไฟเพิ่งจะมา มาดูว่ามันจะมีแมงลงไหม เสียงดังนิดนึงนะครับ โอ้ มีลงอยู่ มีลงอยู่ สักเกือบสิบตัว อากาศเย็นครับ แมงไม่ค่อยออกวันนี้ เหมือนฝนจะตกด้วย เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกที สัก สองทุ่มกว่า สามทุ่ม สามทุ่มดีกว่า เดี๋ยวออกมาดูกันอีกรอบ